เปิดตำนานพระธาตุไร้เงา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองนครที่กล่าวขานกันว่า ยามแสงพระอาทิตย์ตกทอดไปทางใดเงาของพระธาตุก็ไม่ปรากฏที่มาที่ผมกล่าวถึงนี้คือวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าวัดพระบรมธาตุตั้งอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นวัดที่มีขนาดใหญ่ และมีอายุในการก่อสร้างในเก่าแก่ที่สุดโดยมีความสำคัญทางศาสนาเป็นอย่างมากตั้งแต่สมัยโบราณ ในปัจจุบันกรมศิลปากรได้ประกาศจดทะเบียนวัดพระมหาธาตุเป็นโบราณสถานที่มีความสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของภาคใต้ พระบรมธาตุเจดีย์เป็นเจดีย์ทรงระฆังขนาดใหญ่องค์แรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีจุดเด่นอยู่ที่ยอดเจดีย์ซึ่งหุ้มด้วยทองคำแท้ จากความเชื่อที่เล่าสืบต่อกันมาว่า องค์พระธาตุประกอบด้วยทองรูปพรรณและของมีค่ามากมายจรดปลายเจดีย์ซึ่งสิ่งของมีค่าเหล่านี้พุทธศาสนิกชนนำมาถวายแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้ตนได้พบกับนิพพาน ความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งขององค์พระบรมธาตุคือองค์พระธาตุจะไม่มีเงาทอดลงพื้น ไม่ว่าแสงอาทิตย์จะกระทบไปทางใด ซึ่งยังไม่มีใครหาคำตอบได้ว่าเป็นเพราะอะไร จากความมหัศจรรย์นี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จึงให้เจดีย์นี้เป็นหนึ่งใน Unseen Thailand ของเมืองไทย และปัจจุบันกำลังผลักดันให้เป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกอีกด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตามช่องเที่ยวกับปาล์มด้วยนะครับ